สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของชูใจ ในคลิปวิดีโอพิเศษในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ครอบครัวของน้องชูใจนะคะได้รับ ความสุขนะคะ เป็นความเมตตาจากคุณหนูนานะคะจัดทำบุฟเฟ่อาหารช้างค่ะ เมนูวันนี้นะคะเราก็จะมี เมลอนนะคะอ้อยกรอบนะคะมันแก้วขาวข้าวโพดหวานมะละกอสุกแล้วก็กล้วยน้ำว้านะคะคุณหนูนาจัดทำบุฟเฟ่นี้นะคะ อยากจะทำบุญนะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของลูกชายของคุณหนูนานะคะก็คือน้อง cj ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะน้อง cj แม่หวานนะคะในตัวแทน ครอบครัวของน้องชูใจนะคะก็ขออวยพรให้นะคะน้อง cj เป็นผู้ที่ มีชีวิตเพื่อมีความสุขนะคะหากเจอเรื่องราวของความทุกข์ใดๆนะคะก็ขอให้น้อง cj เป็นผู้ที่มีความหนักแน่นเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งสามารถก้าวผ่านเรื่องราวของความทุกข์ความท้อใจได้อย่างง่ายดายขอให้น้อง cj นะคะเป็นที่พึ่งของบิดามารดาเป็นที่พึ่งของผู้มีพระคุณทุกท่านนะคะขอให้ ในภายภาคหน้า น้อง cj เป็นผู้ที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมและคนรอบข้างได้นะคะเหนือสิ่งอื่นใดนะคะแม่หวานก็ขอให้น้อง cj นะคะเป็นผู้ที่มีแต่ความโชคดีเปี่ยมไปด้วยทรัพย์ภายในและก็ทรัพย์ภายนอกนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็ค่อนข้างชอบมากๆเลยนะคะในอาหารที่เราจัดเตรียมให้เนาะเพราะว่าด้วยความพร้อมในเรื่องของอาหารนะคะเราก็สามารถจัดหนักจัดเต็มได้นะคะส่วนพ่อหนุ่มชูใจเนี่ย เขาทานได้ทุกอย่างเลยนะคะ อาหารอาจจะอัดแน่นกันนิดนึงนะคะเพราะว่าโต๊ะค่อนข้างเล็กนะคะ แม่แทมมี่หายหรือยังตกมัน อร่อย อร่อยเลยค่ะโอ้โหเคี้ยว ไหนโอ้ยเอากล้วยซ่อนแล้วนะคะ น้องชูจะเอาอะไรลูก น้องชูเอาข้าวโพดใช่ไหมคะ อ้าว นี่นะคะ เมนูถูกใจพระเอกของเราค่ะ ตลกท่าน้องชูใจมากๆเลยนะคะ ปากและก็งวงก็ยังคงทำงานนะคะ ขาหลังก็พิงไว้กับ คอกอยู่นะคะ <laughs> ไม่มีใคร จะสบายสุขใจเท่ากับหนุ่มน้อยชูใจแล้วนะคะ โอ้โห ป้าดุย น้องชู <laughs> พ่อดูลูกด้วยนะ
จับตอนนี้จับไม่ได้มาจับ
<laughs>
C'est mignon de voir sa petite tête là au milieu.
น้องชูอยู่ใต้งวงแม่กับป้านะคะ อยู่ภายใต้ความรักของ แม่ทามี่กับป้าดุยดุยเนาะ มีคนมาโกยกล้วยแล้วนะคะ
อาจจะเจ้า
อาหารก็เริ่มหมดลงกันแล้วนะคะตอนนี้ เราสังเกตดูตูดพ่อชูกันนะคะ แอบไปขัดขัดถูถูอยู่กับขาป้าดุยดุย เรามาดูป้าดุยกินอ้อยกันนะคะ อายอย ดูพระเอกตัวน้อยๆของเรานะคะ ก็ <laughs> อยากหยิบอยากจับอาหารเองบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเขาเรียนรู้ที่จะหยิบอาหารได้เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรือว่า มันแก้วขาวเนาะ
C'est mignon de voir sa
เอาละค่ะ อาหารในฝั่งของแม่แทมมี่ป้าดุยดุยน้องชูใจนะคะ ก็เริ่มจะบางตาแล้ว เริ่มจะหมดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคุณยายเต่ากันต่อเลยจ้า เอาละค่ะ คุณยายเต่าก็ได้ขึ้นมาแล้วนะคะ ในเมนูอาหารของคุณยายเต่านะคะ ที่แม่หวานกับพ่อควานได้จัดให้นะคะ จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ มันแก้วขาว มะละกอสุกนะคะ เมลอน รวมไปถึงข้าวโพดหวานนะคะ ซึ่งคุณยายเต่านะคะ ก็เพิ่งเคยทานเมลอนเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ แล้วก็เมนูอาหารที่มีในวันนี้นะคะ ก็ เป็นสวรรค์น้อยๆของคุณยายเต่าเลยนะคะ เพราะว่า เป็นผลไม้ที่ค่อนข้างทานง่ายทุกชนิดเลยนะคะ แต่ว่าจะมีอ้อยเนาะ อ้อยแม่หวานได้ให้ป้าดุยดุยกับแม่เทมมี่ทานนะคะ แต่คุณยายเต่าด้วยความที่แกไม่มีฟันนะคะ อาจจะทานไม่ได้ แม่หวานก็เลยไม่ได้ป้อนให้นะคะ แม่หวานต้องขอขอบพระคุณคุณหนูนามากๆเลยนะคะ ที่เมตตาทำบุญนะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของน้อง cj นะคะ ก็ขอให้ทรัพย์ใดๆนะคะ ที่คุณหนูนาและครอบครัวนะคะ สละเพื่อครอบครัวของน้องชูใจนะคะ ก็ขอให้คุณหนูนาและก็ครอบครัวนะคะ เป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งด้วยทรัพย์สินและบริวารนะคะ เป็นผู้ที่มีทรัพย์ไม่มีพร่องไม่มีหมดนะคะ แล้วก็ขอให้คุณหนูนาและก็ครอบครัวนะคะ เป็นผู้ที่มีความสุขปราศจากความทุกข์นะคะ พบเจอแต่กัลยาณมิตรนะคะ เป็นผู้ที่มีกำลังในการให้ มีกำลังในการแบ่งปันนะคะ ตราบวันที่เข้าสู่ดินแดนแห่งนิพพานด้วยเถิดนะคะ แม่หวานต้องขอขอบพระคุณคุณหนูนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบพระคุณด้วยหัวใจจริงๆค่ะทั้งแม่แทมมี่ ป้าดุยดุย น้องชูใจ รวมถึงคุณยายเต่าเองนะคะ ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ
เหลือแต่มันแก้วนะคะ วันนี้นะคะครอบครัวของพวกเรานะคะ ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ